ลูกจ๋า
จ้ะแม่
ก็เทพบุตรของลูกอะยังไม่มารับอีกเหรอฮะ
ยังจ้ะแม่ อ๋อแล้วนี่แม่จะไปไหนคะเนี่ย
หืม แม่ว่าจะไปข้างๆบ้านหน่อยนะลูก ก็ได้ยินมาว่าเขาเป็นตกขาวนะ แล้วก็มีเลือดปนอยู่นะเนี่ยลูก แถมยังมีกลิ่นเหม็นอีกต่างหากเลยอะ แม่ก็เลยจะเอาฟีมีน่าของเราเนี่ยไปให้เขาลองใช้ดูไงลูกดีไหม
จะดีเหรอคะแม่
ก็ไหนลูกบอกแม่เองไม่ใช่เหรอคะว่าฟีมีน่าน่ะเขาช่วยป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกมะเร็งรังไข่แล้วก็มะเร็งเต้านมและที่สำคัญน่ะแม่ก็อยากให้เขามีหน้าอกที่ ฟูมีผิวพรรณดีเหมือนแม่ตอนนี้ไงล่ะจ๊ะ กระชับฟิตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ แล้วก็มีกลิ่นหอมๆไงเหมือนแม่ตอนเนี้ย แม่ละอยากให้เขาลองจริงๆรับรองเพราะบ้านบ้านนู้นนะอยู่ติดบ้านลูก <laughs> งั้นเดี๋ยวแม่ไปก่อนนะลูกนะ
ฟีมีนาสกัดจากสมุนไพรจีนแท้ ผลิตด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย ฟีมีนาเป็นที่ยอมรับของสตรีทั่วโลก 5-60 ล้านคน อเมริกาให้ใบรับรองความมาตรฐานปลอดภัยสูง ฟีมีนาจะปรับหยินหยางฮอร์โมนภายในศูนย์ความงามของสตรี ฟีมีนาปกป้องโรคเสื่อมสตรี มะเร็งปากมดลูก มะเร็งรังไข่ มะเร็งเต้านม ลดการอักเสบของมดลูกและมดลูกทรุด อาการช่องคลอดอักเสบ เชื้อรา ตกขาว ปวดประจำเดือน กลิ่นเหม็นและคัน สมุนไพรจีนแท้ คืนความสาวให้ยาวนาน